การ์ดจอนะครับตัวนี้นะครับไม่รู้ไม่ทราบรุ่นว่ารุ่นอะไรจำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าซ่อม ซ่อมไปนานแล้วนะครับก็ลูกมาด้วยอาการนะพัดลม พัดลมไม่หมุนเลยนะครับตัวนะครับแต่ว่าการ์ดจอเปิดติดนะครับเปิดติดใช้งานได้ปกติแต่ว่า เมื่อถึงความร้อนแล้วพัดลมไม่หมุนนะครับแล้วก็ทำให้ให้ดับไปนะครับผมก็ ลูกค้าได้แจ้งว่า ได้ทำความสะอาดการ์ดจอนะครับแล้วก็หลังจากที่ทำความสะอาดแล้วเสร็จแล้วก็พัดลมก็ไม่หมุนอีกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับที่เราจะต้องมาแก้ไขให้ลูกค้าต่อไปนะครับ อ่าเราก็ได้ทำการรื้อนะครับแล้วก็ทำความสะอาดในเบื้องต้นไปนะครับ ก็ ตรวจเช็ควงจรต่างๆนะครับก็ไปเจอจุดหนึ่งนะครับว่าที่เป็นไฟเลี้ยง พัดลมนะครับก็มันจะต้องอยู่ในส่วนนี้แน่นอนนะครับเพราะว่า ลูกค้าแจ้งมาว่าพัดลมไม่หมุนครับอาจจะอาจจะไปใส่พัดลม หรือว่ามีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นมานะครับทำให้อ่ามีวงจรชุดนั้นมีปัญหานะครับเราก็ได้ตรวจเช็คนะครับแล้วก็เจอนะครับ เมื่อเจอเราก็ทำการเปลี่ยนและซ่อมครับเครื่องนี้ก็จะกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับเราก็ได้ได้ทำการ ทำความสะอาดให้ลูกค้าใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ การ์ดจอนะครับบางรุ่นอย่างถ้าเป็น เป็นประเภท ที่ไม่ใช่นิยมทั่วไปนะครับ มันจะไม่มี วงจรนะครับเราต้อง เทียบเอานะครับที่ผมไล่วัดดูนี่คือผมเทียบเอานะครับว่า ว่าจุดนี้จะมีปัญหาไหมและจุดนี้มีปัญหาไหมนะครับ ก็เราก็ได้เทียบไปเรื่อยๆนะครับดูว่ามีตัวอื่นอะไรเสียไหมนะครับ เผื่อส่องส่องดูนะครับเผื่อมีลูกค้าทำอะไรหลุดเปล่านะครับ ก็วัดวัดไปเรื่อยๆนะครับตามที่จะวัดได้นะครับนี่ พอวัดไปแล้วก็ไปเจอจุดเสียนะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนจุดเสียนั้นนะครับแล้วก็ทำการประกอบนะครับแล้วก็มาลองเทสดูนะครับ จะเห็นไหมครับว่าผมได้ทำการเปลี่ยนตัวเสียอยู่ตัวนี้นะครับ อาจจะเกิดเฉพาะ อาจจะลูกค้าอาจจะ ใส่ผิดด้านหรือเปล่าหรือทำให้มันให้มันขาดหรือว่ามันช็อตนี่แหละครับ อันนี้เราก็ไม่ได้โทษใครนะครับ อาจจะเป็นข้อผิดพลาดนะครับ หน้าที่ของเราคือซ่อมให้มันติดนะครับ อันนี้เราก็ได้มาประกอบ test ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็มาค่อยทำซิลิโคนที่หลังดู ประกอบ test ผมก็จะประกอบ test จากเมนบอร์ดไปนะครับ นี่ ดูสังเกตเวลาผมเปิดเครื่องครับพัดลมมันจะหมุนเลยนะครับตอนแรกมานะคือพัดลมมันไม่หมุนเลยนะครับผมอันนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็พัดลมก็หมุนได้ขึ้นภาพนะครับอันนี้ผมต่อการ์ด capture เข้า เข้ากับตัวนี้ด้วยนะครับมันก็จะขึ้นภาพ ในวิดีโอนี้ได้เลยครับสำหรับใครที่มีการ์ดจอเสียนะครับ อ่าก็ลองส่งซ่อมได้ที่ร้าน IC Notebook นะครับ